สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ พบกันอีกครับกับพรรธน์พลออนทัวร์ คลิปนี้พรรธน์พลออนทัวร์ลาวใต้ อี พี หนึ่งครับ ขณะนี้กำลังออกจากด่านช่องเม็กนะครับ หรือทางฝั่งลาวก็เป็นด่านวังเต่านะครับ หลังจากที่ทำเดินเอกสารเกี่ยวกับพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดินทางต่อเข้าสู่ลาวใต้นะครับทุกคนทริปนี้พรรธน์พลจะมาออนทัวร์ลาวใต้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ รอติดตามชมกันนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้าง ขณะนี้ก็เดินทางออกจากด่านตมวังเต่าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือถนนเข้าสู่สปปลาวครับ ก็เป็นถนนสองเลนสวนกันนะครับ เราต้องวิ่งเลนขวานะครับทุกคน เราต้องวิ่งเลนขวาจำไว้ว่าในประเทศเราเราต้องวิ่งเลนขวา ก็ออกมาก็จะมาเจอด่านตรงนี้นะครับ เจอด่านเขาก็จะสอบถามตรวจสอบอะไรเรานิดๆหน่อยๆนะครับทุกคน หลังจากผ่านด่านมาแล้วนะครับ ก็วิ่งสู่ถนนเส้นหมายเลขสิบหกนะครับ มุ่งหน้าสู่เมืองปากเซนะครับ จากด่านไปปากเซก็ประมาณหกสิบกิโลเมตรนะครับทุกคน น่าจะประมาณหกสิบกิโลเมตรนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด บรรยากาศตอนที่ผมเดินทางไปก็เป็นช่วงที่ฝนไม่ไม่ตกนะครับ ผมเดินทางวันนี้ตรงกับวันอังคารนะครับทุกคน เป็นวันอังคารที่สดใสในช่วงประมาณ สิบโมงกว่าๆนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นด่านนะฮะ บ้านเราก็จะเรียกเรียกด่านเก็บเงินนะครับ แต่ว่าทางสปปลาวเนี่ยเขาจะเรียกป้อมนะ ป้อมเก็บเงิน ด่านนี้ก็จะเสียค่าผ่านทางก็อยู่ที่ เก้าพัน กีบนะครับ เก้าพัน กีบถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกสิบสาม หกร้อยสามสิบ เหรียญ อ่า หกร้อยสามสิบ กีบนะครับ หารเข้าไปนะครับ ก็ เก้าพัน หาร หกร้อยสามสิบ ก็ประมาณนั้นแหละ ก็ สิบ บาทกว่าๆนะครับทุกคน ประมาณ สิบ บาทกว่าๆ เจ้าหน้าที่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงนะครับ หลังจากที่เราจ่ายค่าผ่านด่านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ออกเดินทางต่อไปครับ โดยใช้เส้นทางเส้นนี้ก็ขับรถในสปปลาว ทุกคนก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ รถผมครั้งนี้ผมเข้ามาในสปปลาวเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ รถที่จะเข้าไปในสปปลาวได้จะต้องมีพาสปอร์ตรถด้วยนะครับ ถ้าไม่มีพาสปอร์ตรถนี่ทำทำให้ไม่สามารถที่จะข้ามไปในสปปลาวได้นะครับ ก็เดินทางไปเรื่อยๆชมทิวทัศน์ความสวยงามนะครับ ของ สปป.ลาว การขับรถในสปป.ลาวนะครับทุกคน ให้ระมัดระวังให้ดีก็คือ เขาจะมีสัตว์นะครับมีสัตว์อยู่สองชนิดที่ ต้องให้ระวัง ในการขับรถในสปป.ลาวนะครับหนึ่งก็คือแพะนะครับทุกคน แพะนี่เขาจะปล่อยเลี้ยงไว้ตามข้างทางนะวันดีคืนดีบางทีอ่ะก็จะมานอนอยู่กลางถนนก็มีนะครับแพะกับวัวนะครับให้ระมัดระวังไว้แล้วก็จะใช้ความเร็วนะครับทุกคน ก็ใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ หกสิบนะครับประมาณหกสิบถ้าในที่ชุมชนถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ให้ใช้ห้าสิบถ้าไม่ฉะนั้นเดี๋ยวจะโดนปรับใหม่นะครับเพราะว่าทางการลาวเนี่ยเขาเอาจริง เขาจะมี จุดป้อมนะครับเขาจะมีจุดจุดตรวจ นี่ก็เดินทางมาเรื่อยๆครับทุกคนก็ ประมาณนี้เลย เห็นไหมฮะนี่ก็เป็น รถน้ำแข็งรถน้ำก้อนนะครับที่นี่เขาจะเรียกน้ำก้อนนะครับ เราก็ขับรถตามเข้าไปเรื่อยๆไม่ต้องไปรีบไปร้อนอะไรฮะ เวลาเราจะแซงเราต้องแซงทางด้าน ด้านซ้ายมือนะครับ ถึงแม้ว่าพวงมาลัยของเราจะอยู่ขวามือแต่เราต้องทำใจนะเพราะว่าเพราะว่า กฎจราจรก็ต้องเป็นแบบนี้ ก่อนที่จะเข้าสปป.ลาวคนขับรถเขาก็ต้องทำใจเขาต้องศึกษานะครับต้องศึกษาไปก่อนว่าการขับรถในสปป.ลาวเขาขับอย่างไร บรรยากาศก็คล้ายๆกับบ้านเรานะครับทุกคน จะสังเกตนะครับว่าทางสปป.ลาวเนี่ยจะเป็น พื้นที่ของเขาเนี่ยจะต่ำกว่าทางประเทศไทยนะครับ จะสังเกตง่ายๆก็คือถ้าเราจากไปจากประเทศไทยเนี่ยเราจะไม่ได้ขึ้นเนินขึ้นเขาสักเท่าไหร่แต่ว่าหลังจากที่เราลงจาก ด่านผาวางเต่าแล้วนะครับเราก็จะ วิ่งลงไปนิดหนึ่งนะ ดูท้องฟ้าก็แจ่มใสดีครับทุกคน รถก็จะวิ่งสะดวกสบายหน่อยนึงนะครับทางสปป.ลาวเขาเพราะว่ารถทางบ้านเขาก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะฮะไม่เหมือนทางฝั่งไทยของเราเนี่ยรถจะเยอะ แล้วก็ใช้ความเร็ว อันตรายนะฮะ ทางลาวเนี่ยเขาจะ ขับไม่ค่อยเร็วกันสักเท่าไหร่สังเกตว่า อุบัติเหตุทางสปป.ลาวเนี่ยจะไม่ค่อยแทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะว่าเขาขับรถไม่เร็วแล้วก็เขาจะกวดขันการจราจร แบบเข้มงวดนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ใช้รถใช้ถนนคนขับรถเขาจะรู้ดีนะครับว่าจุดไหนจะมีด่านจุดไหนที่ต้องใช้ความเร็ว ถ้าเป็นจุดชุมชนเนี่ยเขาจะไม่ใช้ความเร็วเห็นไหมนะเห็นวัวไหมครับทุกคนเนี่ยวัวเขาจะยืนอยู่ประมาณนี้เลยนะ แล้วยิ่งจังหวะถ้าวัวเดินยืนออกมา ข้างถนนมากๆแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้าไป ไปพร้อมกันเนี่ยมันจะอันตรายบางทีมอเตอร์ไซค์อาจจะแวบเข้ามาหาเราก็ได้นะครับเราต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับทุกคน นี่นี่คือบรรยากาศของสปปลาวนะครับ ถนนหนทางเขาก็ดีนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะแซงนะฮะนี่ผมแซงซ้ายนะครับ ต้องแซงแบบนี้นะครับ เพราะว่ารถบรรทุกเขาจะไม่เขาจะไม่ชิดชิดเลนซ้ายเหมือนกับบ้านเรานะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยรถบรรทุกเขาจะไม่ ชิดเลนซ้ายนะทั้งๆที่อ่าก็ขออภัยอะเขาไม่ชิดเลนขวานะ ไม่ชิดเลนขวาสุดนะ ทั้งๆที่ว่าเลนขวาสุดนี่ก็ไม่มีรถนะครับ เวลาเราจะแซงเราต้องแซงแบบนี้นะครับเราจะไปแซงขวาเขาไม่ได้นะบางทีเขาเขาหลบตบออกมาได้เราเสียหลักเราเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเราต้องแซงแซงซ้ายแบบนี้นะครับ เห็นไหมรถไม่ค่อยมีครับขับรถแบบสะดวกสบายครับ ขับแบบสะดวกสบายเลยที่ประเทศลาวแบบ ชิลๆเลยแหละเราก็สามารถที่จะชมโน่นชมนี่ไปไปเรื่อยนะอันนี้ก็ขวามือนี่ก็เป็นปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มน้ำมันเขาก็อยู่ประมาณนี้มันจะไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่จะมีหัวจ่ายก็ประมาณสองหัวสามหัวประมาณนี้แหละครับ ก็ สะดวกสบายดีอะ แต่รถประเภทนี้ก็เยอะนะครับรถประเภทนี้จะเยอะเลยแหละ รถไถ รถไถนาเดินตามนะนะที่เป็นพ่วงอีหอบนะบ้านเราก็เรียกอีหอบนะ หรือว่ารถเทรลเลอร์นะเพราะว่าประชาชนในพื้นที่ในชนบทในหมู่บ้านเขาจะใช้กันมากเวลาเดินทางเข้าออกจากหมู่บ้านเข้ามาสู่ตัวเมืองหรือว่ามา ตลาดที่ตลาดใหญ่ๆนะครับทุกคนด้านหน้าของผมนี่ก็จะเป็น ตลาดโพนทองนะครับ เมืองโพนทอง จะเป็นเมืองโพนทอง นี่ก็จะมีกรวยนะถ้ามีกรวยนี่ให้ระมัดระวังเลยนะครับทุกคนนะให้เตรียมชะลอความเร็วให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าอันอ่าข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีด่านนะอาจจะมีด่านจราจร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังเขาจะมี กรวยตั้งบอก บ้านเรือนเขาก็จะประมาณนี้แหละนะครับ จะสังเกตว่าบ้านเรือนแต่ละ หลังสองข้างทางนะครับถนนหนทางเนี่ย บ้านเรือนเขาเนี่ยจะไม่ถมสูงกว่าถนนมากเท่าไหร่นะฮะ จะไม่สูง จะไม่ถมดินสูงสักเท่าไหร่เพราะว่า น่าจะเป็นกฎหมายของของเขานะ นี่ด้านขวามือของผมนี่ก็จะเป็น ใกล้จะถึงตลาดแล้วนะครับทุกคน บ้านเมืองเขาน้ำเขาจะไม่ค่อยท่วมนะ สาเหตุที่น้ำไม่ท่วมผมผมคิดว่าน่าจะมาจากสาเหตุที่เขาไม่ได้ถมดินเพื่อที่จะทำปลูกบ้านหรือปลูกอะไรนะฮะ ก็เลยทำให้ดินไม่ดินเนี่ยไม่ขวางทางน้ำนะครับ เวลาฝนตกมาตามธรรมชาติ น้ำก็จะไปนะไม่ต้องไป อุดตันหรือว่าไม่ไปขวาง ท่อไม่มาขวางทางเดินน้ำนะ เลยทำให้ทางเดินของเขานะทางเดินของน้ำนะไปแบบสะดวกสบายนะ ข้างหน้านี่ก็เป็นเขตชุมชนนะครับทุกคน ข้างหน้านี่จะเป็น ตลาดโพนทองนะครับก็เป็นแหล่งชุมชนแหล่งหนึ่ง ด้านขวามือนี้จะมีตลาดเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินชมตลาดกันนะว่าที่นี่เขาจะมีอะไรขายกันบ้างนะครับทุกคน เดี๋ยวจะพาจอดหาที่จอดรถแล้วก็จะพาทุกคนลงไปเดินดูตลาดของพี่น้องชาวลาวนะครับที่เมืองโพนทองตลาดโพนทองว่าเขาจะมีอะไรกันขายกันบ้างจะเหมือนกับทางฝั่งไทยของเราหรือเปล่าจะมีสินค้าไทยขายหรือเปล่าฮะเดี๋ยวหาที่จอดรถอ่ะ แต่ต้องจอดดีๆนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าที่ไหนเป็นจอดได้ไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่มีขาวดำนะครับ เขาไม่มีขาวดำเหมือนบ้านเรามีแต่ขาวแดงนะครับผมก็งงนะว่าจะจอดได้หรือเปล่ากลัวจราจรมาผมจะจอดตรงนี้นะ จอดตรงนี้ขวางหน้าร้านเขาผมก็ ก็ต้องถามถามเขาก่อนนะครับขออนุญาตเขาก่อนว่าจอดได้ไหมนะถ้าจอดได้ผมก็จะจอดนะฮะตอนนี้ผมก็จอดเรียบร้อยแล้ว นะ ผมจอดเรียบร้อยแล้วผมก็ถามสอบถามเขานะว่าจอดได้ไหมเขาบอกว่าจอดได้จอดได้ผมก็เลยจอดอ่ะนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี สองนะครับว่าผมจะเดินลงไปดูตลาดแล้วจะมีอะไรที่น่าสนใจด้วยนะครับฝากติดตามใน อี พี สอง ในพรรธน์พลออนทัวร์ตอนออนทัวร์ลาวใต้ครับ เจอกัน อี พี สอง ครับ อี พี นี้สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ